สวัสดีครับอาจารย์รุ่นพี่ที่ทำงาน พึ่ง ฆ่าตัวตุยครับ ก่อนหน้าที่จะไปก็มีสัญญาณบอกล่วงหน้าชัดเจน <coughs> ตอนนี้มีแต่คนเสียดายที่ไม่ได้ยื่นมือไปช่วยตั้งแต่แรกครับรวมถึงผมด้วย ก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ ก็คือกรรมที่เขาเคยทำมา มันก็ลงที่เขานะลงที่เขา คนที่กระทำแบบนี้นะก็คือฆ่าตัว ตัวแล้วก็ตุยเนี่ย ก็คือเขามีกรรมมาหลายภพหลายชาตินะ ก็ตามที่ เอ่อผม <coughs> ศึกษามานะเราจะต้องฆ่าตัวตุยไปจนกว่าจะ เข้าสู่นิพพานนะจนกว่าจะบรรลุพระบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ก็คือคนที่ทำเนี่ยคือเขาก็ทำมาตลอดทุกภพทุกชาตินะ ที่ที่เขาบอกว่าถ้าทำไปชาติหนึ่งแล้วเนี่ยจะต้องทำอีกห้าร้อยชาติอย่างเงี้ย ก็มันก็ถูกนะแต่พอพอภพชาติถัดไปเนี่ยก็ต้องทำอีกก็จะบวกอีกห้าร้อยชาติก็จะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชาติอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะคูณไปเรื่อยมันจะไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนสัตว์ หรือแมลงก็ต้องทำแบบนั้นตลอดนะทุกภพทุกชาตินะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะสมมุติถ้าไปเกิดเป็นลิงอย่างเงี้ยก็ถึงเวลาที่จะต้องชดใช้กรรมหมดอายุไขก็ต้องกระโดดลงจากต้นไม้แล้วก็เสียนะ เป็นหมาก็เหมือนกันโดดลงน้ำแล้วก็ แล้วก็จมน้ำอย่างเงี้ยโดดไปให้โดนรถชนอย่างเงี้ย ทุกอย่างจะต้องเสวยผลกรรมนี้ทุกภพทุกชาตินะไม่มีวันแก้ไขได้แล้วนะถ้าทำไปครั้งหนึ่งชาติหนึ่งแล้ว เอากลับคืนมาไม่ได้ตลอดตลอดภพตลอดชาตินะ การฆ่าตัวตุย <laughs> มันมันแปลกไงไม่รู้ <laughs> ก็ ก็ประมาณนี้นะ <coughs> ก็ดูอย่าง พระอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้อะวักกะลิกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะที่เห็นพระพุทธเจ้าแบบรูปงามหลงไหลในรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะ <coughs> ก็พระพุทธเจ้าก็เลยมาหานะมาหาแล้วก็เทศว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราอะนะแล้วท่านก็จากไป หลังจากนั้นพระวักกะลิกก็เอามีดโกนมาปาดคอตัวเองนะ ปาดคอตัวเองแล้วก็บรรลุอรหันต์แล้วก็ตุย <laughs> ก็คนที่ถ้าคนที่ฆ่าตัว ตุยแบบเนี้ยก็ตอนที่บรรลุอรหันต์ก็ต้องทำแบบนี้ทุกทุกคนนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันห้าร้อยชาติแล้วจะจบไง คือผมทำคลิปไงคือผมทำคลิปว่า เนี่ยจะต้องห้าร้อยชาติแน่อย่างเงี้ย และอีกประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง ผมไปหาพ่อขาวนะที่วัดป่าห้วยต้มสุก ก็นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยแหละพ่อขาวก็บอกว่าการฆ่าตัวตุยเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำแค่ห้าร้อยชาติก็จบนะ ก็คือมันมันจะทบไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดนะ <laughs> พ่อขาวรู้ได้ไง พ่อขาวไม่ดูไม่ได้ดูคลิปผมเลยนะ <laughs> ก็ท่านก็รู้นะผมไปทำอะไรมาบ้างนะท่านรู้หมดแหละ ก็ประมาณนี้นะอย่าไปทำนะเราก็เห็นเคสอื่นๆแล้วแบบ มันไม่ได้นะอย่างพ่อผมก็ทำนะก็แขวนนะ แขวนคอห้อยอยู่หลังบ้านนะหลังบ้าน ก็ไม่มีใครรู้นะตอนนั้นผมกำลังสำเร็จฌานสามนะ ฌานสองฌานสามผมก็ไม่เห็นท่านนะแต่พอสำเร็จฌานสี่ปุ๊บเนี่ยเห็นเลยนะเอ้าห้อยอยู่นี่อยู่เหรอ ห้อยอยู่นี่นานแล้วนะเงี้ยก็แบบ ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณสัก <coughs> กี่ปีเนี่ย เจ็ดปีมั้ง อืมยี่ห้า ยี่ห้า น่าจะประมาณหกเจ็ดปีประมาณเนี่ยนะ คือผมก็เพิ่งเห็นไงแล้วคือแบบตรงนั้นเป็นโต๊ะกินข้าวอ่ะท่านก็คิดดูดิ <laughs> คือแบบฮะอยู่นี่เลยเงี้ย ก็ท่านก็ใช้กรรมอยู่ประมาณ <coughs> ประมาณสิบปีมั้งเกือบสิบปีนะก็หมดอายุไข พ่อผมไปตอนหกสิบกว่านะ ก็เจ็ดสิบกว่าก็หมดอายุไขนะก็ไปนะก็ไป <coughs> ก็ไปอยู่ในที่ดี แต่ภพชาติต่อไปท่านก็ต้องมาทำอีกเรื่อยๆนะ ก็อันตรายนะถ้าถ้าท่านรู้เรื่องกรรมแล้วก็อย่าไปทำนะอย่าไปทำแต่คนที่ทำเนี่ยเขามีกรรมอยู่แล้วมันจะลงล็อกเลยนะมันจะลงล็อกว่าเออเราจะต้องไปทำสิ่งนี้ทำสิ่งนี้อย่างเงี้ย คือมันมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ ประมาณนี้นะ <laughs> ประประเด็นประเด็นมาเรื่องแรกก็แบบดูเดือดแล้ว <laughs> ยี่สิบสองนาทีนะ <coughs> ก็เมื่อวานนะเมื่อวาน